ขับไปตรงนู้นเลยนะบ๊ะบ๊ะ จะได้มีเสียงใช่ไหมตรงเนี้ย เออบ๊ะบ๊ะ
ไม่พูดถ่ายไปถ่ายไป
ดูตรงนู้นได้ ขับตามรถคันนั้นไปเลยนะบ๊ะบ๊ะ ตามคันนั้นเลยนะ ตามไปคันนั้นอะ ท้าเปล่าเหอะ เนี่ย รถไฟมา เสียงเบาลงใช่ไหมครับ เสียงเบาลง แต่ก็ดังอยู่นะเหรอ และพออยู่ตรงนู้นนะเสียงโคตรดังเลยอะ เสียงอย่างดังเลยตรงนู้นอะ ถ้ารถไฟมาแล้วไปตรงนู้นเลยนะเงี้ยว 1 2 3ตู้ มี3ตู้